จัดกระจายได้มากมาย แล้วก็กระจัดกระจายได้มากมาย คุณครูคอมก็ไม่ได้ถูกเรียนมาในศาสตร์ที่เรียกว่า Media Technology Media Information Media Literacy Information Literacy นะคะ เทคโนโลยี เทคโนโลยี Literacy บางตัวหรือบางครอบคลุมในเชิงประยุกต์ใช้เนี่ยคุณครูคอมก็ไม่ได้เรียนมา เพราะคุณครูคอมจะเน้นในการทำ Network Programming Database แล้วก็การ Analysis ระบบ Database ของเขานะคะ ตรงนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่มันพร่องไป เพราะฉะนั้นถามว่าคุณครูเทคโนเข้าไปได้ไหมได้แน่ๆนะคะ อยู่ที่การทำความเข้าใจในภาพรวม scenario ถัดมานะคะก็คือว่าถ้าคุณครูเทคโนยังเป็นคุณครูเทคโนเดี่ยว เข้าไปสอนในโรงเรียนแล้วไม่มี content คุณครูเทคโนจะสอนอะไร สพฐจะรับไหมนะคะ แล้วถ้าคุณครูเทคโนบวกคุณครูคอมบูรณาการหลักสูตรใหม่ จุดแข็งจะอยู่ที่ไหน อันนี้ต้องพิจารณาอย่างมากนะคะ เพราะว่าเราจะเราจะมีวทบบวก certificate ครูเข้าโรงเรียนแน่ๆในอนาคต เพราะว่าโรงเรียนหลายโรงเรียนเริ่มมองเห็นว่าจุดแข็งของ content เนี่ยแข็งมากแข็งนะคะเขาไม่มอง pedagogy เขามอง content เพราะฉะนั้นเขาจะเอาวทบบวก certificate ครูเข้านะคะดังนั้นเราในฐานะคณะครุศาสตร์ศาสตร์ต้องมองสภาพการในอนาคตให้ดีอะค่ะ scenario ถัดมานะคะ ถ้าคุณครูเทคโนบวกคอมไม่มี minor ไม่มี content ติดตัวเลยนะคะยันเสนอว่าจำเป็นจะต้องมีกลุ่ม minor ที่เป็น รายวิชา เช่นให้เป็นเรื่อง minor content นะคะ ติดตัวไว้บ้างเพื่อเพื่อเป็นจุดแข็งในการดีไซน์นะคะเพื่อทำงานกับครู expert นะคะแม้ว่าจะเป็นเรียนจบครู content minor ปริญญาโทวิชาโทอังกฤษนะคะ แต่ถามว่าเมื่อเราต้องไปนั่งดีไซน์ภาษาไทยอะไรเงี้ยเราก็ประยุกต์ใช้ได้ใช่ไหมคะ ถัดมาคือครูเทคโนที่ไม่มี minor เลย จะอยู่ยังไงนะคะนี่ก็ขอฝากไว้ที่ประชุมนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเสริมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์สุวิทย์ อยากจะอยากจะเล่าย้อนยุคไปนิดหนึ่งพออาจารย์พูดถึงวิชาเอกวิชาโทนะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก คณะครุศาสตร์เริ่มปรับรูปแบบการทำหลักสูตร ซึ่งต้องชื่นชมท่านอาจารย์ประชุมสด อาชีวะอำรุง แนวคิดของการทำหลักสูตรแบบโปรแกรมต้องต้องบอกว่าคณะครุศาสตร์เป็นหนึ่งใน คณะแรกๆของโลกนะไม่ใช่ของเมืองไทย ที่จัดหลักสูตรให้เป็นเป็น program of study ซึ่งตอนนั้นเรามีภาควิชาภาควิชาโสตการศึกษา แต่เราเปิดหลักสูตรเทคโนโลยีการศึกษาขึ้นเป็น program of study นะครับ โดยที่ อาจจะต้องบอกว่าเป็นแห่งเดียวในโลกนะฮะที่มีการเปิดสอนระดับปริญญาตรีทางเทคโนโลยีการศึกษาของเรา แนวคิดตอนนั้นเราเริ่มจากการ ให้มีการเลือกเป็นวิชาเอกวิชาโท นะครับ ซึ่งก็จะมีอาจารย์หลายท่าน มาเลือกเทคโนโลยีการศึกษาเป็นวิชาโท หลังจากนั้นก็ก็มีเริ่มมีทยอยมีกลุ่มที่เลือกเป็นวิชาเอก แต่เรายังมีแนวคิดเอกกับโท แนวคิดเอกโทที่เราคิดสมัยโน้นนะครับ เราคิดว่า นักเรียนการศึกษาของเราเนี่ยมันยังต้องไปสอนหนังสืออยู่นะครับมีแนวคิดพวกนี้อยู่ เพราะฉะนั้นหลายคนเอกเทคโนก็ไปโททางภาษาอังกฤษทางสังคมทางวิทยาศาสตร์ นะครับหรืออย่าง ตอนนั้นจำได้ว่าต้องไปทำ marketing นะ ไป marketing ก็เคยไป ชี้ชวนเชิญชวน ไปเปิด ให้คนที่สนใจมันเป็นโปรแกรมใหม่ไงอาจารย์ของใหม่ก็ต้องมี marketing หน่อยนะ มีการโฆษณาจำได้ก็มี มีนิสิตอยู่กลุ่มหนึ่งสี่ห้าคน ก็ไปนั่งฟัง แล้วก็กลุ่มนี้ก็หลงเชื่อ หลงเชื่อหรือไม่หลงดีกว่าไม่น่าจะเรียกว่าหลงนะก็มาสมัครเรียนเป็น เป็นนิสิตเป็นนิสิต เทคโนโลยีการศึกษา